วันพรุ่งนี้วันที่ 22 กันยายน วัดพระธาตุหมื่นหิน อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ วัดของหลวงปู่ศิลา สิริจันโท จะมีพิธีพุทธาเทวาภิเษกสุดยิ่งใหญ่ โดยมีพระเกจิอาจารย์ 25 รูป ร่วมนั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสกดังนี้ครับ 1. เจ้าพระคุณสมเด็จพุฒาจารย์สนิท ชวนปัญโญ เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก วัดไตรมิตรวิทยาราม 2. พระพรหมวชิรเมธี วัดอรุณวรารามราชวรมหาวิหาร 3. พระพรหมวชิรมุนี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวนารามวรมหาวิหาร 4. พระพรหมวชิรโสภณ หลวงปู่ศรีจันทร์ วัดบึงพลาญชัย ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10 ธรรมยุต 5. พระญาณรักขิต หลวงปู่แผน โสภโณ เจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ฝ่ายธรรมยุต 6. หลวงปู่เวิร์น วัดบูรพาโคกเครือ 7. หลวงปู่โสภา วัดป่าเครือวัน 8. หลวงปู่ศิลา สิริจันโท วัดพระธาตุหมื่นหิน 9. หลวงพ่อสุริยัน วัดป่าวังน้ำเย็น 10. พระอาจารย์ต้อม วัดท่าสะแบง 11. หลวงปู่สุนันท์ สุภาจาโร 12. พระอาจารย์กวีพัฒน์ สุขเมธี 13. หลวงพ่อทอง สุทธสีโล วัดบ้านไร่ 14. พระครูสุชาญโพธิคุณ วัดโพธิ์ศรีสะอาด 15. หลวงปู่อุดมทรัพย์ วัดเวรุวันธรรมาราม 16. หลวงปู่สมบูรณ์ สำนักปฏิบัติธรรมเขาพลอย 17. หลวงปู่ขำ วัดหนองแดง 18. หลวงปู่ไพฑูรย์ วัดมารุวาคณาราม 19. พระอาจารย์แค วัดป่าธรรมานุสรณ์ 20. พระอาจารย์ปฐม กันตะวีโร 21. พระอาจารย์สุพจน์ สำนักสงฆ์เขาเนินย่อง 22. พระครูพลญาณพิสุทธิ์ วัดป่าทองประดิษฐ์ 23. พระอาจารย์เด่นดวง วัดน้อยสามัคคี 24. พระอาจารย์สุวรรณ วัดโพธิ์ทองล่าง 25. พระวิชิตชัย วัดอัมพวันแกน้อย และนอกจากพระเกจิอาจารย์ทั้ง 25 รูปนี้ จะเมตตานั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสกให้แล้ว ยังเมตตามอบมวลสารศักดิ์สิทธิ์ให้ทางคณะผู้จัดสร้างมาผสมเป็นมวลสารในพระปิดตารุ่นนี้ด้วยครับ พระปิดตากินบ่เซี่ยง รุ่นรวยพันล้าน ศิษย์ทหารเรือสร้างถวาย หลวงปู่ศิลา สิริจันโท วัดพระธาตุหมื่นหิน อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ พระปิดตารุ่นนี้ออกวัดพระธาตุหมื่นหิน จังหวัดกาฬสินธุ์ วัดของหลวงปู่ศิลาโดยตรงครับ มวลสารทั้งหมดหลวงปู่ศิลาเมตตามอบให้ ล้วนแล้วแต่เป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์หายากที่เคยใช้สร้าง พระปิดตาจินดามณีของหลวงปู่ศิลา ซึ่งปัจจุบันมีราคาเช่าหาหลัก 50,000 บาทครับ ท่านไหนที่ฟังผมอยู่ในขณะนี้ ถือว่าท่านโชคดีแล้วครับ เพราะปกติแล้ว วัตถุมงคลที่ออกวัดของหลวงปู่ศิลาโดยตรงนั้น อย่างวัดพระธาตุหมื่นหิน และธรรมอุทยาน ปกติจะมีราคาสูงมาก และรุ่นนี้ก็เช่นกันครับ ตอนนี้เขาตามหากันซื้อขายยกลังที่ลังละ 50,000 บาท แต่สำหรับพี่ๆ FC ช่องตูมตามรีวิวพระ วันนี้ผมมีราคาพิเศษ ราคาแบ่งปันจากใจน้องชายคนนี้ แทนคำขอบคุณที่พี่ๆ FC ทุกท่านไม่เคยทอดทิ้งผม เพราะฉะนั้นแล้วทุกท่านรับไปเพียงลุ้นละ 350 บาท จัดส่งฟรีให้เหมือนเดิม ท่านไหนรับ 3 ลุ้น เอาไปราคาพิเศษ 1,000 บาทเหมือนเดิมครับ จัดส่งฟรีให้เหมือนเดิม และมีบริการเก็บเงินปลายทางจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยเหมือนเดิมครับ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้าง สมทบทุนร่วมสร้างวัดพระธาตุหมื่นหิน กับหลวงปู่ศิลา สร้างโรงเรียน สร้างโรงพยาบาล และจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อมอบให้กับโรงพยาบาล จัดสร้างน้อย 120 ลัง หรือเท่ากับ 12,000 องค์เท่านั้น ตอนนี้เขาตามหากันแทบพลิกแผ่นดินครับ เพราะว่าสร้างน้อย ราคาบวกขึ้นสูงลังละ 50,000 บาท อนาคตคงต้องพลิกแผ่นดินตามหากันอย่างแน่นอนครับ ลุ้นหุ้มทองคำแท้ 99.99% จำนวน 12 องค์ ได้ลุ้นเนื้อถึง 42 รายการ แยกออกมาเป็นเนื้อ 4 เนื้อหลักๆ ดังนี้ครับ เนื้อผงใบลาน เนื้อผงศิลาแลง เนื้อผงธูป เนื้อผงยาจินดามณี เนื้อผงเกสร และเนื้อผงเหล็กน้ำพี้ ย้ำอีกรอบนะครับ เพียงลุ้นละ 350 บาท จัดส่งฟรี ท่านไหนรับ 3 ลุ้น 1,000 บาท จัดส่งฟรี ผมมีบริการเก็บเงินปลายทาง ไม่บวกเพิ่มแม้แต่บาทเดียวครับ แต่หากท่านไหนไม่อยากจะลุ้นเนื้อ อยากจะเลือกเนื้อ ผมมีมาให้เลือก 4 องค์นี้ครับ เป็นรายการที่ 2 เนื้อผงยาจินดามณี ฝังตะกรุดทองคำแท้ ตอกนำฤกษ์ เป็นรายการนำฤกษ์นะครับ จัดสร้างน้อย 999 องค์ ราคาจองออกจากวัดองค์ละ 1,990 บาท ตามใบรายการจองที่อยู่หน้าจอนี้เลยนะครับ ท่านไหนอยากจะรับ ผมขอกำไรแค่ 10 บาทเท่านั้น เปิดแบ่งปันทุกท่านไปที่องค์ละ 2,000 บาทครับ จัดส่งให้ฟรีเหมือนเดิม ท่านไหนโทรมาก่อนมีสิทธิ์ก่อน ไลน์มาก่อนมีสิทธิ์ก่อน สวัสดีครับ